ให้วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากิจการลูกเสือไทย โรงเรียนกฤษณาวิทยาได้จัดวิชาลูกเสือเป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน และเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหาธีรราชเจ้า จึงได้จัดให้มีพิธีทบทวนคำปฏิญาณและพิธีสวนสนามขึ้นในวันนี้ ซึ่งประกอบด้วยผู้กำกับลูกเสือจำนวน 11 ท่าน ลูกเสือจำนวน 58 นาย และเนตรนารีจำนวน 42 นาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ตรวจพลสวนสนาม ร่วมกล่าวคำปฏิญาณตน กล่าวให้โอวาท และชมการสวนสนามของผู้กำกับลูกเสือ และลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนกฤษณาวิทยา ขอเรียนเชิญค่ะ
เสือกองหนึ่งกองตรง ยาวุธ เรียบอาวุธ ยา เรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ
เดี๋ยวกองสองององ ยาวุธ เรียบอาวุธ เดี๋ยวกองสองมีทั้งหมด32นายพร้อมที่รับการตรวจนะครับ ององ ยาวุธ เรียบอาวุธ
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ลดมือลง ตามระเบียบครับ
เรียนผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีทุกท่าน วันนี้ผมมีความรู้สึกยินดี ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือ เนตรนารีของโรงเรียนกฤษณาวิทยา เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้
ถ้าประธานจะให้ อะไรสักอย่างกับลูกเสือก็เรียนเชิญค่ะถ้า